สวัสดีครับ สวัสดี ทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ สวัสดีวัน พฤหัสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม ครึ่งนะครับ จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ที่ เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็คือการเย็บกระเป๋าตังหนังแท้นะครับผม ออเดอร์ลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด 300 ใบนะครับ เป็นการเย็บกระเป๋าหนัง นะครับผม ตอนนี้ก็ เย็บได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเย็บเสร็จนะครับ ออเดอร์มาทั้งหมด 300 ใบนะครับผม นี่ครับ นี่ เป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับ นี่ฮะ พรุ่งนี้ก็จะทำการ ชินขอบแล้วก็ตรวจเช็ค ความเรียบร้อยนะครับคราบกาว แล้วก็คราบชอล์กอะไรต่างๆ ให้สะอาดเรียบร้อยก็เตรียมแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชม และ ตลอดมานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าหนังแท้ราคาส่งนะครับ จากผู้ผลิตโดยตรงก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0624535267 นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับผม เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ การทำกระเป๋า ตังหนังแท้นะครับ เนี่ย พรุ่งนี้ก็ เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมด 300 ใบนะครับ เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็เป็นหนังเฟอร์นะฮะ เราทำซับด้วยหนังเฟอร์นะครับ หนังแท้ 100% นะครับ กระเป๋าตังค์หนังแท้ 100% นะครับลูกค้าสั่งมาก็จะเป็นไอ้นี้ข้างนอกก็จะเป็นหนัง ชามัวสีดำนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ การเย็บไม่ต้องห่วงนะครับ เรียบร้อย งานพับขอบเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นผ้านะครับ ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าหนังแท้ราคาส่ง เอาไปต่อยอดเอาไปทำกำไรได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ กดติดตามแล้วก็รับชมตลอดมานะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีฝันดีนะครับ